ครับสวัสดีคุณยายสายนะครับผมวันนี้ก็มาตามแนวทางเลขอาจารย์เนาะยายเนาะ
เออ
หลังจากฝันไปรอบก่อน
อืม
รอบก่อนฝันแล้วไม่ฝันอีกเลยนี่ยาย
ไม่ฝันอีกเลยฝันทีเดียวได้ให้เงียบไปนี่
มีดเลยนี่ยาย
ปิดหนีไปเลยก็ฝันไม่ฝันจำไม่ได้ก็ไม่รู้หรอก
อืม อืม
ก็กะว่า ถ้าฝันถ้าจริงหายเนี่ย <coughs> ต้องจำได้
อืม
ก็ไม่ฝันเลยนะฝันทีเดียวเลยมิดปีไปเลย
อื
เออ
ม
ก็เลย เกี่ยว
เลขอาจารย์
อาจารย์น่ะเก้าเก้าหนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าหนึ่ง
เออหนึ่งเก้าหนึ่ง อย่างนี้แล้วตลกตะแรงนะ
<laughs> อืม
หนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่ง
ท่าน อืม ท่านท่านบอกให้ใครซื้อไปละยาย
ไอ้หลานท่านสื่อ
อืม
พันคุณพัน
อืม
เออ ซื้อเลขตัวนี้แหละ
เออท่านไปได้เลขมาจากไหนน่ะ
ก็ไม่รู้ท่านแล้ว
อ๋อท่านบอกหนึ่งเก้าหนึ่งนี่ยาย
อ่ามันบอกว่าหนึ่งเก้า ถ้ามันหนึ่ง เก้าหนึ่งน่ะหนึ่งเก้า อันว่างี้
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งอย่างงี้นะ
เออหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
อ๋อ
ซื้อไปพันคูณพัน
ยาย ยายได้ยินเป็นหนึ่งเก้าหนึ่งนี่ยาย
เออก็เลยก็ ก็ชอบหนึ่งเก้าหนึ่งเนาะ
อ๋อยายซื้อลอตเตอรี่มาแล้วหนึ่งเก้าหนึ่งเมื่อกี้นี่
เออก็เลยชอบอย่างนั้นชอบสามตัว
อืม
ไอ้หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งก็จะเดี๋ยวอยู่นั่นแหละ
เออ
ชอบอยู่
ก็เอาทั้งหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งแล้วก็เก้าหนึ่งหนึ่งเก้ากับหนึ่งหกเนาะยายเนาะ
เออ
อืมคือเองยายหนึ่งเก้าหนึ่ง
ก็เลยชอบอย่างนั้น
ยายเลยไปได้ลอตเตอรี่มาหนึ่งเก้าหนึ่ง
เลยไปได้ลอตเตอรี่หนึ่งเก้าหนึ่งฝากเขาไปซื้อดอกไม่ได้ไปหรอก
อืม อืม
ไปไหนหรอก
แล้วก็มันตรงกับอายุยายได้ดิ
นั่นเลยเห็นว่ายายฝันฝันแล้วมันก็เลยฝันเลยมันก็เลยไม่ฝันอีกกันน่ะ
อืม
ไอ้ฝันหลายควายก็สามตัวมันเอาควายไปกินยาในซองเขา เออ ไอ้นี่ก็มันสามพี่น้อง
อ่า
ไอ้อินไอ้ติ้งไอ้เตยมันอะไรยับไปเลยอย่างวะ
อ่า
พี่ก็น้องมัน
ครับ
ลูกก็พอไอ้นั่นไอ้ควายก็ แม่ก็ลูก ไอ้คนก็พี่ก็น้อง เอ๊ะมันเป็นอะไรกันมันฝันยังมันคืออย่างนี้ไม่เคยฝันอย่างนี้ทีก็เลยฝันแล้วก็เลยฝันหายไปเลยไม่ไม่มาอีกน่ะ
ครับ
เงียบกริบ
คน คนก็สามพี่น้อง
เออไอ้กล้วยก็สามสี่
ครัวเองควายก็สามพี่น้อง
สามพี่น้อง อันนี้สามตัวพี่น้องเฮ้ อะไรอย่างอ่ะ
เออมันมันจะออกเหมือนเลขเก้าเจ็ดแปดงวดนั่นแหละวะยาย
มันจะออกตามลำดับกันไปนี้
เออแบบยายยายก็เลยตีให้ห้าสามสี่ห้าสี่สามนะยายเนาะ
เออก็เลยตีไปเบาๆไปถูกแม่ตีตีไปไปเอา
คือเองตัวนี้ยาย อืมเพราะว่า
แม่ตีจะรู้จักตีไงก็ตีเอาเองไป
ครับ
เออ
คนก็ห้าดิควายก็สี่ขาแล้วก็คนก็มีสามควายก็มีสามก็ห้าสามสี่ห้าสี่สามหนึ่งหน่อยยายเนาะ
เออสี่สามสามสี่เอ๊ะ
เออ
อืม ก็เลยอาจารย์ท่านพูดน่ะ
งามอยู่เลย
ให้ร้านท่านซื้อน่ะ พันคูณพัน
หนึ่งเก้าหนึ่งนี่นะยาย
อ่าหนึ่งเก้าหนึ่ง อืม
ยายเลยได้ลอตเตอรี่มาใบใบหนึ่ง
ยายก็เลยอยากอยากถูกอีก <laughs> อยากได้อีก
<laughs> อืม
ก็เลยซื้อใบหนึ่ง
อืม
ถูกมาจะทำบุญถูกรางวัลที่หนึ่งจะทำบุญเอาพระเทศ
อืมทำบุญสักห้าล้านเนาะยายเนาะ
โอ้ยหาแม่เอาพระมาเทศ
<laughs> เหลือไว้ล้านหนึ่งพอเหรอ
อืมเอาพระมาเทศสัก สี่องค์
อืมสี่องค์หน่อยโพดถูกรางวัลใหญ่ ทำ
เอาพระเทศก็เทศที่สมาธิว่าสุดนะนั่นแล้ว
อ๋อแค่สี่องค์นี่ยาย
เออ
ไปทำบุญตามวัดสักห้าล้านไปยายเหลือไว้ติดตัวล้านหนึ่งก็พอแล้วเนาะ
อืม อืมทำบุญ
ทำบุญให้หมด
ทำบุญในขาหมูแม่มันจะเจ็ดแปดตัว
ขาหมูสักเจ็ดแปดตัวเนาะยายเนาะ
อืม
เลี้ยงหมู่บ้านไปเลย
อย่างลูกหลานเลยนะสนุกจะที
อืม ปิดหมู่บ้านเลี้ยงไปเลยเนาะยายเนาะ
เออมาเชิญคุณสะเลย
อะไรนะศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งเนาะยายเนาะ
เออ อืม เอามาเถอะ
เออบอกให้ เอฟ ซี จำไว้นะถ้าออกศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งมีเห็นหน้ายายหรอก <laughs> หายเงียบเลยเนาะยายเนาะ
อืม
ศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งเนาะยายเนาะ
อืม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่ง
ครับ แต่ตั้งแต่ยายฝันตั้งแต่ฝันเห็นอันควายก็คนสามพี่น้องก็ไม่ฝันอีกเลยนี่ยาย
ไม่ฝันยังว่าบอกว่าไม่ฝันอะไรก็ไม่ฝันไม่เห็นอะไรจักอย่างนี่นะ
อืม
มันจะหลงนี่ป้า คงไม่หลงนะแต่ฝันต้องจำได้เบิ่งเนี่ยมันไม่มีเรื่องอะไรสักอย่างนี่นะ
ครับ
ไม่ได้อาจารย์นี่แหละ ท่านพูด อ่า ห้าเจ็ดห้าหก แล้วก็มาเก้าหนึ่ง หนึ่งเก้าซื้อไปเลย พันคูณพัน
อืมแล้วก็
หลาย
ห้าห้าหกอีกตัวหนึ่งด้านเลยยาย
เออห้าหกอีกตัวหนึ่งห้าเจ็ดก็ห้าหกน่ะ
อ๋ออาจารย์อีกท่านหนึ่งท่านบอกห้าเจ็ดกับห้าหก
เออเออ
อืมมีอาจารย์สององค์ท่านบอกเลขคนละตัว
เด็กคนละตัว
อืม
อืม ท่านบอก ไอ้ หนึ่งศูนย์สามได้เอาไม่เอาก็แล้วไป
หนึ่งสามมีเดียวได้ใหญ่
หนึ่งศูนย์สาม
อืม
ไม่ใช่หนึ่งสามหนึ่งศูนย์เนี่ยกลางแล้วก็สามเนี่ย
ท่านมีมีอาจารย์บอกเลขมาสามอาจารย์
เออ
อาจารย์หนึ่งบอกหนึ่งเก้าหนึ่งอาจารย์หนึ่งบอกห้าหกกับห้าเจ็ด
เออ
อาจารย์หนึ่งบอกหนึ่งศูนย์สาม
มันมันสามมันสามนี่มันสี่นู่นน่ะ
อืมแต่ว่าหนึ่งสามกับหนึ่งสี่ยายให้แต่ต่องวดเลยเนาะยายเนาะ
เออ หนึ่งสามหนึ่งสี่หายตั้งแต่นู่นแล้ว
ครับ
นี่มาฝันทีหลังนี่แหละ โอ้ไม่ได้ฝัน โอ้ ฝันเลย
อาจารย์มาบอกทีหลัง
อาจารย์มาบอกทีหลัง มันบอกว่า เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า ถูกพันคุณพันอะไรขายมากไม่ไหวเลยดีใจเห็นไหม
อืม
อืม ซื้อได้นานซื้อลอตเตอรี่ดาวซื้อหวยดาวไอ้ยา
อืมแล้วยายชอบตัวไหนงั้นลองมาจากหนึ่งเก้าหนึ่ง
โอ้ย ยายชอบศูนย์แหละตอนหนึ่งสามศูนย์
สามศูนย์
สามศูนย์ศูนย์สามหนึ่งศูนย์สาม
ตั้งแต่งวดก่อนก็ยังไม่ออกด้วยเนาะเลขยายนะหนึ่งศูนย์สามนะ
มันไม่ออกศูนย์สามมันจะออกวันนี้แหละ
อืม
ก็ชอบเลยเก้าแหละ เก้าหนึ่ง ชอบสองตัวนี่แหละ
ครับเก้าหนึ่งนี่ก็ชอบเนาะยายเนาะเพราะว่าซื้อลอตเตอรี่มาแล้ว
อ่า เอ๊ะ เอาซื้อลอตเตอรี่มาเลยชอบเก้าหนึ่งเนี่ย เออออกมาเลยออกแค่แค่แหละมาเลย
เก้าหนึ่งหนึ่งเก้านี่นะยาย
เออ เอาเลยเทียบจับคุณเลย
เนี่ยเอาไปนอนเสี่ยงว่ะเผื่อฟันดีเลขเก้าหนึ่งหนึ่งเก้านี่
ไอ้ได้เอาไปนอนทับ
หนึ่งเก้าหนึ่ง จดไว้หรือยังนะเลขหนึ่งเก้าหนึ่งนี่นะ
จดไว้จะไม่เขียน เด็ก
ใครบอกเลขมากก็จดไว้นี่ยาย
จดไว้ใครบอกจดไม่งั้นมันจะ ลง แต่ว่า ไอ้เขาว่าเลขอยู่ในเขียนมันจดอันนี้ปากกาเนี่ย เขียนเขียน เขียนไว้เห็นหรอก
อืม
คำคำเขียนก็วงไว้ อืม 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 ตามมืดนะ
ไม่ไม่เห็นก็ไม่เป็นไรหรอก
ไอ้ย เออก็อยากได้ก็อยากได้
อืม
อยากให้ลูกหลานได้ก็อยาก อะไรมาก็ถามเขาไป เออ
ยายลองเอาอันหนึ่งเก้าหนึ่งไปนอนทับดูว่าเผื่อฟันดีเนาะ
เออวันเอกก่อนไอ้นอนทับหนึ่งเก้าหนึ่งเผื่อเผื่อมันจะฝันมาเนาะ
นี่เองเผื่อ
เป็นแต่เองไม่เอานอนทับว่าไม่ฝัน
แม่นแล้วว่ายาย ปกตินั่นยายนั่นถ้าว่าปล่อยเลขไปแล้วน่ะจะฝันได้กินของเขา
ว่ามันจะได้อันนั้นได้นี่นะแล้วก็ กินเหล้าเบิ่งแล้วก็ตำรวจจะจับเบิ่ง
อืม
คนมาหาเบิ่งเอาของมาให้มันก็เคยฝันอย่างนั้นนี่มันเงียบนี่นา
อืม
ก็ดูจะวันนี้ก่อนเอาเก้าหนึ่ง
ไปนอนทับ
เออก็ ไม่นอนนอนทับก็ดูจะฝันว่าไง ถ้าพิษก็ฝัน เห็นปูฉากเลย ใครจะเลยฉากอ่ะฉากฝันเห็นปูฉากฉากจริงๆเลย
ไม่ถูกเลยใช่อย่างนั้นนะ
ไม่ถูกเลยฉากแต้มหนึ่งแต้มหนึ่ง
แล้ว เออหลุยไปเลย
ไอ้ที่ว่าแต้มหนึ่งแต้มหนึ่งเคยพิษมาน่ะเพิ่งมาข่าวอีก
แล้วถ้าเลขถูกละฟันยังไงยาย
อะไรถูกก็มีคนเอาของมาให้เองมีคนมาหาเอง ฝันไหนกินเหล้าเบิ่งฝันว่าไปเที่ยวก็เขาก็เองไปไง
คืองวดก่อนนะฟันเห็นตำรวจนะ
เออเห็นตำรวจน่ะฝันไหนกินเหล้า
เออ ก็เลยตื่นมาดูโอ้ถูกแท้ๆเลยเนาะ
มันก็ มันก็ถูกน่ะ
อืม
กูต้องถูกเลขเลขงวดนี่
ตื่นมาบอกถูกเลขแท้ๆเลยเนาะงวดนี้
เออมันยังไงถูกจริงๆน่ะ
เออ
ถูกมากด้วย
<laughs> สิบบาท
ถูกถึงสิบบาท
<laughs> สิบบาท ถูกมากด้วยสิบบาท
เออ
เลขยายสวยดีห้าสามสี่ก็หนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ยเนาะยายเนาะ
เออ ว่าพี่กับน้องน่ะนอนเลขพี่เลขน้อง
นี่เองห้าสามสี่เนาะยายเนาะ
ออก อืมแล้วมันจี โอ้ยออกกันเว้ย
อืมออกแต่แท้ละงวดตัวนี้เนาะ
ไอ้ศูนย์ไอ้ศูนย์ห้าศูนย์ไอ้หนึ่งเก้าหนึ่ง
เออ
มา
ห้าห้าสามสี่ห้าสี่สามเนาะไปกลับเอาเนาะยายเนาะ
เออเออ มาเถิด
อืม
มากินได้เนี่ย
ตัวเดียวนี่ห้าสามสี่ห้าสี่สาม
ไอ้ ไอ้ไอ้มองมันก็ว่าคือกันเนี่ย ว่ามันจ้องเลขพี่เลขน้องเลยยา วันนี้ว่ะ
อ๋อ ลุงหมองบอกเลขพี่เลขน้อง
เออเออเว้ย เอาปลามาให้ ได้ไอ้ของเขามาให้
ตาเหน่บอกเมื่อกี้เองสามสี่สี่สาม
เออ
เล่นไลน์ให้กันเองตาเหน่ว่าเมื่อกี้เนี่ยตรงกันก็ของยายเลย
เออ
เนาะ
มันเอาดู
สามสี่สี่สาม
เออ
ทำไมยายไม่ซื้อลอตเตอรี่ด้วยล่ะสามสี่สี่สาม
ไม่เห็นไอ้สิ
หาไม่ได้เนี่ย ต้องสั่งเขาล่วงหน้าเลยเนาะ
อืมตักก็ก็ก็ไม่ได้สั่งเขา ก็ เขาดูจะถามย่อยกันจะเอาถามสี่ที่จะ
อืม สั่งเขาเหลือเวลาอีกหลายวันอยู่
อืม เออ เออ
แนวทางของคุณยายนะครับผมเสนอเอาไว้เป็นแนวทางนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ยังไงก็แคปหน้าจอกันไว้ดูได้เลยนะครับยังไงก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ